ตอนนี้ก็มาเบิ่งพายุเข้าเนาะออลมบักแฮงบักมืดอีก มันแบบพายุเข้านะมันฝนตกหนักนะโคตรตาย้านเลยเอ๊ะเดี๋ยวสิเบิ่งอ๋ออันนี้ก็มีงัวนะงัวตากฝนอยู่ก็ตาติตัวมันเนาะแต่ก็ช่วยหยังบ่ได้อดทนมืดเบิดท้องฟ้า อันนี้ประมาณสิบโมงแล้วเนี่ยสิบโมงตอนเช้าสิบโมงสวยอ่ะสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยตอนนี้นะแต่สภาพอากาศนี่บ่ปกติแล้วเนี่ยตาย้านตาย้านยามเฮาตาย้านหลายให้เบิ่งเนาะฟ้าก็ฮ้องออกเฟียไล่เนาะมันครึ้มงัวเนาะอ๋อลมเย็นๆเนาะถ่ายไว้เบิ่งเนาะมื้อนี้วันที่สี่สี่เดือนเดือนสี่พายุเข้าอ๋อพายุเข้าลาวเบิ่งเอาบ่แม่นตายตาย้านเดะเดี๋ยวนี้อะมันมืดแป๊บเดียวเลยเดะมืดแบบบ่เคยมืดนะมันมืดแบบดำเลยนะคืออีค่ำซี้นะขี้ขี้เฟียปกหุ้มเลยนะตาย้านเดะนกนกมันก็บิน บินไปบินมาเอามกนกนี่ล่ะเห็นนกบ่มันย้านนี่ย้านลมแรงมันบ่รู้สิไปลี้ไสอ๋อเจ้าไม่สบายบ่เลยก็ได้อือก็หั้นแหละหยังดอกเอออืมเนาะก็อยู่ในนี้หมาก็อยู่นี่หมานี่นอนอยู่นี่อ่ะตกก็ฝนเริ่มตกแล้วมึงคือบ่ไปนอนในห้องน้ำพู้นโอ้ต้องไปแปลงอย่างนี้แหละอัดตู้ก่อนยกหาไป แม่งเอ้ยเปียกไปแล้วกู ฟ้าเริ่มฮ้องแล้ว นอนห้องน้ำไป จริงบ่เปียกตอนนี้มันก็เปียกสิเนี่ยแม่ อ้ายกองมือนะซี้บ่ได้เลย มืดแฮง รู้จักตอเจอตากแดดเออตากฝนไว้นั่นแหละ โอ้ย อืม โอ้ฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยมตาย้าน แล้วไปนอนในห้องน้ำพู้นน่ะ มันก็เลยห่ม อ๋อโถ่ตกแฮงแล้วฝน ฟ้า ตกเริ่มแห้งแล้วอ๋อกูสิกลับไปเรือนเลย พุ่น ตกแฮงตกแฮง งัวตากฝน ไก่ตัวน้อยก็งัวน้อย งัวน้อยได้ได้ ไก่ตุ้นมัน จำเป็นแหล้วเนาะ ก็ช่วยหยังไรบ่แม่นงัวเราเด้ ช่วยหยังบ่ได้แหละขนาดสิไปย้ายไปนั้นมันก็บ่บ่มีหม้องย้ายแหละ มันก็ด่าเราตื่มแหล้วลวงซี้แหละเนาะเป็นของเขาเห็นบ่แต่แต่เจ้าของก็ยังบ่ ให้เบิ่งแต่มันก็บ่เป็นหยังดอกมันก็เป็นสัตว์เนาะ จำเป็น เออตั้งแต่ตะฝุ่นแหละ หลายคน แล้วก็มีเรือนอยู่เนาะ ไปไสบ่ได้แล้วมื้อนี้นะ เออต้องไปอัดตู้ไว้ โอ้ฟ้า นี่นะเหรอในยิบ เขาก็ปิดหม้อเครื่องบินแล้วเนาะ บ่ได้เปิดเน็ต ปิดหม้อเครื่องบินไปแล้ว นี่เราก็อยู่ในเรือนแล้ว เห็นบ่เห็นบ่เห็นฟ้าบ่ ย้านเด้อ โอ้ตาย้านเว้ย เออบักแฮงได้บ่แม่นค่อยๆได้ฝนตกนี่น่ะ อ๋อมันสิใกล้สิฮอดยามเฮ็ดนาเด้ก็ได้เนาะ ยามเฮ็ดนาก็ประมาณนี้แหละยามเฮ็ดนาตั้งแต่กี้ข้อยเฮ็ดนาก็ได้ นี่ก็กลางไร่กลางนาคือกันแถวนี้ก็ได้ ยามเฮ็ดนาก็ตกแบบนี้แหละตกแบบนี้แล้วก็ เกียมแล้วนั่นน่ะ เกียม ขาดเกียมไร่เตรียมปลูกกา แต่เป็นแบบนี้ข้อยก็เคยเจอมาหลายแล้ว เรื่องย้านก็บ่ย้านแล้วแต่เพราะว่าเคยเจอมาแล้วอันแบบนี้นะฝนตกแล้วก็ฟ้ามืดจั่งซี้นะหนักกว่านี้ก็เคยเจอมาแล้วสินะแต่บ่ว่าเออนกนกนกเห็นบ่ นกนก ใช่ละ มันหลีฝน มันบินอยู่ใช่แล้ว นี่เมื่อกี้เช้านี้แน่ไปแล้ว นี่มันคือบ่ไปอยู่เนาะอยู่ในเนี่ย กูไปอยู่ในเรือนหลังนั้น โอ้แฮงเข้าแฮงเข้าเลย โอ้เป็นน้องนี่โคตรยากเลยแหละเนี่ยทางโอ้ย แต่สภาพอากาศนี่ค่อยๆเจอมาไล่แล้วเราบ่เฮ็ด บ่ตะยานเนาะตะยานอยู่แต่บ่บ่หวั่นเนาะเพราะเราเคยเจอมาแล้ว เคยฮุกมาแล้วฟ้าเหลี่ยม เนาะ ตะยานตะยาน ฟ้าตะยานฟ้านี่แหละ ฝนฝนเนี่ยก็บ่ย้านปานใดหรอก ฝนน่ะ ใหม่ๆ เบิ่งคือเบิ่งเบิ่งอันนี้คือตัวค่อยเด้ เบิ่งอัน จังซี่นะเห็นบ่ออกฟ้าเหลี่ยมเห็นบ่ อ่าแล้ว คือถือค่อยๆยังก็บ่ได้ค่อยเด้ มันแห้งเด้ มึงฟังนี่เด้ เนี่ย โอ้แห้งเขาแห้งเขา นะเบิ่งจะมันเริ่มจะเป็นน้ำหมดแล้ว อ่าเบิ่งทีนี้เนี่ย แห้งบ่แห้งก็เบิ่งเอา โอ้แห้งเขาแห้งเขาแล้วฮะ จะเป็นน้ำหมดแล้ว โอ้บักแห้งเลย บ่คุยบ่คุยก่อน บักแห้งบักแห้ง อ่ะคลิปนี้ก็สิพอจะมีกันเนาะ บ๊ายบายฟ้าห้องไล่แล้วยาน